สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้มาพบกับผมรถพ่วงซิ่งหากินตามป่าอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ เหมือนเดิมครับขึ้นไม้ กลางเหมือนเดิมครับ กับ ทีมงานเสียคิดนะครับ ทีมงานเสียเล่ครับบริหารงานโดยเสียคิด นี่ หนทางก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง พอไปได้มาได้นะครับ บ่ถือว่า เละนะครับ สบายสบายครับ สำหรับ360นะครับ ไม่มีปัญหานะครับทางแบบนี้ ขึ้นไม้กลางด้วยครับ ขึ้นไม้หน้าสี่ หน้าสี่หน้าห้านะครับ ขึ้นที่ นครพนม อีกเช่นเคยครับ ไปนู่นนะครับ นครปฐมครับอำเภอบ้านแพ้วครับ งานไม่ด่วนครับ คุณ อยู่ในป่าดงดิบด้วยนี่พี่น้อง มีฮอนลิงนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ถึงลิงไหมครับนี่ เห็นลิงไหมครับ นี่ครับ นั่งถึงต้นไม้ครับเต็มเลยนะครับลิง ครับ เอาไม้ที่นครพนมนะครับ อยู่ในป่าดงดิบครับ กับ เจ้า36ไม้หน้าสี่หน้าห้าครับส่ง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสกลนคร ว้าย สกลนครนั่งใดนครปฐมตัว บ้านแพ้วยังสิมาอยู่ สกลนคร แล้วสิพาไปเบิ่งลิงพี่น้อง ลิงก็มาเบิ่งคนขึ้นใหม่นะครับ เสือก็มีนะครับ เสือปูปลาน้ำเต้าก็มีในดงนี้ บางมือก็สิมี ฤาษีนะครับ ฤาษีขี่ลิงยางน้ำทางนะครับฤาษี โอ้เป็นดงไงนะครับอยู่นี่ ฤาษีนี่ขี่คอลิงมาเลยนะครับ นี่ ลูกลิงนั่งอยู่นี่นะครับ นี่นะครับออกมาแล้วครับลิง อยู่ติดกับป่าดงดิบด้วยครับเด้อ พี่น้องเลย ที่ขึ้นไม้ ที่ขึ้นไม้ของเราครับอยู่ติดกับป่าดงดิบครับ นี่ลิงป่านะครับ นี่ครับ สิพามาเบิง มุมสูงนะครับ ขึ้นไม้
มาขึ้นใหม่นะเจ้า
เสียโต้งกับเสียทศนะครับ
แม่ ว้าย โอ้ แห้งไรแห้งไร
ครับ ฮะ จุดจบจุดจบสายด่วน ครับเสียคิดกระดีคีบมาว่างไว้แบบนี้นะครับ ช่างโต้งกับช่างทศนะครับ กสิมาเฮ็ด จัดระเบียบอีกที่หนึ่งนะครับ ตะขอสร้างตะขอสร้าง นี่ จัดให้เป็นระเบียบนะครับ หมดแล้วเด้อครับไม่ เหลือเก็บงานนะครับ เก็บแปลงนะครับ22 ไร่ แปลงหน้าว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเบิ่งสร้างทศ กับสร้างตรงไปก่อนนะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับนะ อย่าลืมกด Subscribe กดปุ่มติดตามให้นำเด้อ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้อง